บรรยากาศยามเช้า เช้านี้ที่บ้านเรา สะเมิงเชียงใหม่ อากาศหนาว มีหมอกลงเยอะมากวันนี้ ยามเช้าเช้า ดอกไม้หน้าบ้านยามเช้า หมอกหนามากวันนี้ หมอกเยอะมากเลย มองไม่เห็นภูเขาฝั่งนู้นเลยเพื่อนๆ ปีนี้ลูกหม่อนออกนิดเดียว หม่อนออกไม่เยอะปีนี้ บรรยากาศยามเช้าๆ พาเพื่อนๆเดินขึ้นไปดู บนศาลา อันนี้ก็สวนเรา มองไม่เห็นเลย นี่เลย ส้มโอก็มีนะคะ เดินมาเที่ยวสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยว นี่หมีมาด้วย หมีเก็บส้มโอดิ มีส้มโอด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศยามเช้า มองเข้าไปในหมู่บ้าน มองไม่เห็นบ้านเลยวันนี้ ว้าว สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่เมืองหลวง บนศาลา ศาลารวมใจ ว้าว เขาตัดต้นตาลซะแล้ว ข้างหลังจะเป็นภูเขานะคะ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นภูเขา เห็นแต่หมอก ตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะ